สวัสดีนะครับ อันนี้เป็นคลิปชุดวิชาปรัชญาการเมืองนะครับ แปดหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ นะครับ เราอยู่ในหน่วยที่ หก นะครับ เรื่องแนวคิดปรัชญาการเมืองของนิโคโล มาเคียเวลลีนะครับ ซึ่งเป็นนักคิดคนสำคัญนะครับ อ่าสี่คลิปต่อไปนี้นะครับ จะว่าด้วยเรื่องเนื้อหาสาระที่สำคัญของ อ่าแนวคิดของปรัชญาการเมืองนิโคโล มาเคียเวลลีนะครับ ซึ่งก็จะต่อจากสองคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งสองคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนในเรื่องของบริบททางการเมืองของอิตาลีในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า แล้วก็เรียนเรื่องประวัติของนิโคโล มาเคียเวลลีแล้วก็งานเขียนชิ้นเอกสองชิ้นนะครับ ที่สำคัญก็คือ The Prince แล้วก็ The Discourse นะครับ เราก็จะมาเข้าสู่ตอนที่ เก้าจุดสอง นะครับ ตอนที่ เก้าจุดสอง เนี่ยก็จะว่าด้วยเรื่องของความคิดทางการเมืองของนิโคโล มาเคียเวลลีนะครับ ความเบื้องต้นนะครับนิโคโล มาเคียเวลลีเนี่ยสร้างงานเขียนจำนวนมากนะครับ โดยจะเป็นเอกสารที่เกี่ยวพันกับราชการเนื่องจากมีการดำรงตำแหน่งนะครับ เป็นงานเขียนทางการเมืองนะครับ แล้วก็งานเขียนทางประวัติศาสตร์ แล้วก็การประพันธ์เช่นบทละครนะครับ งานเขียนที่สำคัญนะครับ ก็คือจะมี สอง ชิ้นนะครับ ก็คือ The Prince นะครับ แล้วก็ The Discourse นะครับ ซึ่งเป็นงานเขียนที่สะท้อนจุดยืนที่แตกต่างกันของมาเคียเวลลีครับ โดยเปรียบเทียบ The Prince The Discourse นะครับ The Prince เนี่ยเป็นการเขียนเพื่อแนะนำผู้ปกครองนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าผู้ปกครองอยู่แล้ว ในขณะที่ The Discourse เนี่ยจะเขียนเพื่อ ให้ผู้ที่มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นผู้ปกครองนะครับ The Prince เนี่ยเนื้อหาสั้น The Discourse เนื้อหายาว ซึ่งจะมีการบรรยายและการขยายความนะครับ The Prince เนี่ยให้ความสำคัญกับผู้ปกครองโดยเจ้าผู้ปกครองนะครับ ในขณะที่ The Discourse เนี่ยก็คือให้ความสำคัญกับการปกครองในรูปแบบสาธารณรัฐ ก็จะเห็นได้ว่า The Prince แล้วก็ The Discourse เนี่ยมีเนื้อหาที่ค่อนข้างตรงข้ามกันนะครับ ในนักคิดนิโคโล มาเคียเวลลีคนเดียวนะครับ แนวคิดเรื่องการปกครองเนี่ยก็จะแฝงแนวคิดเกี่ยวกับโชคชะตาแล้วก็คุณธรรมนะครับ ซึ่งนำไปสู่แนวคิดเกี่ยวกับคุณธรรมของผู้ปกครองนะครับ ซึ่งเป็นความหมายที่แตกต่างไปจากความสนใจในระดับปัจเจกบุคคลนะครับ นิโคโล มาเคียเวลลีเนี่ย สนใจรูปแบบการปกครองแบบผสมก็คือ Mixed Regime นะครับ ซึ่งจะเป็นเครื่องมือในการรักษารัฐให้อยู่รอดนะครับ มุมมองต่างๆของนักวิชาการเนี่ยต่องานเขียนของนิโคโล มาเคียเวลลีนะครับ ข้อหนึ่งก็คือนิโคโล มาเคียเวลลีเนี่ยเป็นผู้สนใจทางเทคนิคทางการปกครองที่เลือดเย็นนะครับ แล้วก็เป็นเพียงการส่งต่อคำสอนอันชั่วช้าเพื่อรักษาอำนาจนะครับ ข้อสองเป็นโครงการทางปรัชญาของนิโคโล มาเคียเวลลีในกรอบของสาธารณรัฐนิยมนะครับ ซึ่งเป็นรากฐาน ซึ่งรากฐานความสนใจเนี่ยก็คือการฟื้นฟูความคิดในสมัยโรมันนะครับ ข้อสามงานเขียนที่แตกต่างกันเนี่ยเป็นเพียงการเสแสร้งนะครับ เพื่อทำให้เห็นเป็นมายากลของศัตรูแห่งสาธารณรัฐนะครับ ข้อสี่ก็คือแนวคิดที่แตกต่างกันของมาเคียเวลลีเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงข้อจำกัดของงานเขียน และก็ความไม่สมเหตุสมผลของมาเคียเวลลีนะครับ ประเด็นในการทำความเข้าใจในความแตกต่างของงานเขียนของนิโคโล มาเคียเวลลีนะครับ ก็คือข้อหนึ่งก็คือเรื่องแนวคิดของการปกครอง การที่สองก็คือรูปแบบของรัฐที่แตกต่างกันครับ ความคิดทางการเมืองของนิโคโล มาเคียเวลลีเนี่ยก็จะปรากฏในงานเขียนสองชิ้นนะครับ ซึ่งสะท้อนคำอธิบายการปกครองของรัฐในรูปแบบที่แตกต่างกัน ก็คืองานเขียนสองชิ้นนั้นก็คือ The Prince แล้วก็ The Discourse ครับ หลักการที่แตกต่างเนี่ยก็คือเป็นความพยายามในการรักษารัฐเนี่ยให้อยู่รอดได้นะครับ ภายใต้การคุกคามของโชคชะตาที่ไม่แน่นอนนะครับ เรื่องมีสำคัญก็คือแนวคิดเรื่องคุณธรรมของผู้ปกครอง แล้วก็ระบอบการปกครองแบบผสมนะครับ ทีนี้เรามาเข้าสู่เรื่องที่ หกจุดสองจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องของคลิปนี้นะครับ ก็คือข้อพิจารณาว่าด้วยการปกครอง รัฐรูปแบบต่างๆนะครับ ทีนี้เรามาดู main idea นะครับ กว่า หกสิบ ปีของนิโคโล มาเคียเวลลีเนี่ยได้สร้างงานเขียนไว้เป็นจำนวนมากนะครับ งานเขียนที่เป็นที่รู้จักของคนทั้งโลกก็คือ The Prince The Discourse นะครับ ซึ่งงานเขียนทั้งสองชิ้นนี้มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ สะท้อนให้เห็นถึงข้อพิจารณาว่าด้วยการปกครองรัฐรูปแบบต่างๆที่หลากหลายของนิโคโล มาเคียเวลลีนะครับ เราก็เคยเปรียบเทียบ The Prince แล้วก็ The Discourse ไปแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ซ้ำก็ก็ลองไปฟังตอนต้นคลิปนะครับ นิโคโล มาเคียเวลลีเนี่ยแสดงให้เห็น แสดงให้ผู้อ่านเห็นร่องรอยของความคิดทางการเมือง ทางการเมืองโบราณนะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่เป็นบทนำนะครับ รูปแบบการปกครองแล้วก็รูปแบบลักษณะของรัฐตามนิโคโล มาเคียเวลลีนะครับ ก็คืออันที่หนึ่งก็คือรัฐโดยเจ้าผู้ปกครองนะครับ ข้อสองก็คือรัฐแบบคณาธิปไตย ข้อสามก็คือรัฐแบบประชาธิปไตยนะครับ ซึ่งการแบ่งรัฐออกเป็นสามรูปแบบเนี่ยก็จะคล้ายๆกับงานของอริสโตเติลนะครับ จุดเน้นของงานนิโคโล มาเคียเวลลีก็คือการปกครองในรูปแบบสาธารณรัฐครับ เรามาดูงานเขียนนะครับ ก็คืองานเขียนชื่อ The Prince นะครับ The Prince เนี่ยกล่าวถึงการแบ่งรูปแบบการปกครองนะครับ มีความเป็นมา มีความเป็นนิโคโล มาเคียเวลลีนะครับ โดยบทที่หนึ่งเนี่ยก็จะกล่าวถึงว่ารัฐโดยเจ้าผู้ปกครองเนี่ยมีกี่ชนิด แล้วก็ได้มาโดยวิธีการไหนบ้างนะครับ รัฐทั้งปวงเนี่ยเขตการปกครองทั้งปวงเนี่ยที่ได้มีและยังมีอำนาจเด็ดขาดเหนือมนุษย์ที่ได้เคยเป็นมาและกำลังเป็นอยู่เนี่ยถ้าไม่เป็นมหาชนรัฐก็ต้องเป็นรัฐผู้ปกครองครับ มาเคียเวลลีเนี่ยมองรูปแบบของรัฐอย่างนี้นะครับ ก็คืออันที่หนึ่งก็คือรัฐที่มีเจ้าผู้ปกครองคนเดียวนะครับ ก็จะแบ่งรัฐเป็นแบบสืบตระกูลแล้วก็รัฐใหม่นะครับ โดยรัฐสืบตระกูลเนี่ยก็จะเป็นรัฐที่ปกครองได้ง่ายที่สุดนะครับ ก็จะเป็นการประพฤติตามธรรมเนียมจารีตนะครับ ทีนี้อันที่สองเนี่ยก็คือเป็นรัฐที่เป็นมหาชนนะครับ ทีนี้เรามาดูไดอะแกรมนะครับที่เป็นแนวความคิดของนิโคโลนิโคโล มาเคียเวลลีนะครับ ก็คือรัฐเนี่ยคือ state หรือ domi do dominions dominions นะครับ ก็จะแบ่งเป็นมหาชนรัฐเรียกว่า republics แล้วก็รัฐผู้ปกครองเรียกว่า principates นะครับ รัฐเจ้าผู้ปกครองเนี่ยจะแบ่งออกเป็นรัฐสืบตระกูลนะครับ เรียกว่า hereditary แล้วก็รัฐใหม่เรียกว่า new นะครับ รัฐใหม่เนี่ยจะถูกแบ่งเป็นสองประเภทก็คือรัฐใหม่ล้วนเรียกว่า completely new แล้วก็รัฐใหม่ถูกผนวกเรียกว่า member to hereditary นะครับ โดยรัฐใหม่ถูกผนวกเนี่ยก่อนที่ถูกผนวกเนี่ยก็เคยอยู่ภายใต้เจ้าผู้ปกครองนะครับเรียกว่า under prince แล้วก็รัฐที่เคยเป็นอิสระเรียกว่า free นะครับ รัฐที่เคยอยู่ใต้เจ้าผู้ปกครองก็คือ under prince เนี่ยก็จะได้มาด้วยโดยกำลังของผู้อื่นเรียกว่า others arm ด้วยโชคชะตา fortune นะครับ แล้วก็โดยกำลังของตนเองเรียกว่า one's own arm นะครับ แล้วก็โดยคุณธรรมเรียกว่า virtue นะครับ จุดเน้นของงานเนี่ยก็คือรัฐที่มีเจ้าผู้ปกครองคนเดียวนะครับ ซึ่งเป็นรัฐที่มีความโดดเด่นตามแนวคิดของนิโคโล มาเคียเวลลีนะครับ รัฐใหม่เนี่ยสนองจุดยืนของมาเคียเวลลีนะครับ รัฐใหม่เนี่ยเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าแบ่งออกเป็นสองประเภท ก็คือเป็นรัฐใหม่ล้วนกับรัฐใหม่ถูกผนวกนะครับ ซึ่งแบ่งเป็นรัฐที่เคยอยู่ภายใต้เจ้าผู้ปกครอง แล้วก็รัฐที่เคยเป็นอิสระครับ การแบ่งรัฐเนี่ยก็จะแบ่งตามวิธีการได้มาของรัฐนะครับ ในบทที่เจ็ดของ The Prince เนี่ยกล่าวถึงการได้มาของรัฐโดยกำลังผู้อื่นแล้วก็ด้วยโชคชะตา ในบทที่หกเนี่ยกล่าวถึงการได้มาของรัฐโดยกำลังตนเอง ซึ่งเป็นการได้มาโดยคุณธรรมนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีรัฐประเภทอื่นๆนะครับ ตามแนวคิดของมาเคียเวลลีนะครับ เช่น รัฐที่ได้มาโดยอาชญากรรมกล่าวถึงในบทที่แปด รัฐที่ได้มาโดยมหาชนสนับสนุนเนี่ยกล่าวไว้ในบทที่เก้า แล้วก็รัฐศาสนาเนี่ยกล่าวไว้ในบทที่สิบเอ็ดครับ การแบ่งประเภทของรัฐเนี่ยส่งผลไปถึงความสนใจของนิโคโล มาเคียเวลลีก็คือสะท้อนให้เห็นถึงมิติของความพยายามในการรักษารัฐเนี่ยให้อยู่รอดนะครับ ไม่ได้เป็นการอยู่รอดตามลักษณะการปกครองที่แบ่งกันมาในยุคกรีกโรมันนะครับ แต่จะเป็นการอยู่รอดตามความเป็นจริงนะครับ การแบ่งประเภทของรัฐเนี่ยมีลักษณะของความเป็นรัฐศาสตร์สมัยใหม่อย่างมากนะครับ ซึ่งเป็นการกำหนดขอบเขตด้านระยะเวลา แล้วก็สะท้อนการเก็บข้อมูลทางประวัติศาสตร์ ซึ่งนำไปสู่การสร้างทฤษฎีทั่วไปเพื่อใช้ในการอธิบายครับ The Prince เนี่ยเป็นงานที่โดดเด่นเห็นภาพของมาเคียเวลลีเนี่ยชัดกว่า The Discourse นะครับ มีคนมองว่ามาเคียเวลลีเนี่ยก็คือเป็นศาสดาของเผด็จการนะครับ แล้วก็สนับสนุนการปกครองโดยเจ้านะครับ แล้วก็งานอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยของนิโคโล มาเคียเวลลีก็จะให้ความสำคัญกับสาธารณรัฐนิยมครับ ทีนี้เรามาดูงานเขียน The Discourse นะครับ The Discourse เนี่ยแบ่งประเภทของรัฐเนี่ยแตกต่างจาก The Prince นะครับ แต่แม้ว่าถึงจะแตกต่างกัน แต่ก็สามารถซ้อนทับกันได้อย่างสนิทนะครับ ดังนั้นเนี่ยในมุมนี้เนี่ย The Prince แล้วก็ The Discourse เนี่ยเป็นหนังสือที่ส่งเสริมกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยผู้อ่านไม่ควรสรุปว่างานสองชิ้นนี้นี่มีความสัมพันธ์เป็นอย่างไร แล้วก็งานใดเป็นงานชิ้นเอกนะครับ งานแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะสะท้อนถึงข้อพิจารณาว่าด้วยการปกครองของรัฐรูปแบบต่างๆนะครับ โดยงานแต่ละเล่มก็คือทั้ง The Prince และ The Discourse เนี่ยก็จะเสนอทัศนะต่อกลุ่มผู้อ่านที่แตกต่างกัน ซึ่งเป็นการมองปัญหาในแบบเฉพาะนะครับ นิโคโล มาเคียเวลลีเนี่ยวางตนเองไปในหนทางของนักรัฐศาสตร์นะครับ เพื่อทำความเข้าใจความเป็นจริงทางการเมืองนะครับ ในฐานะทฤษฎีทั่วไปซึ่งกล่าวไว้ในบทที่หนึ่งของ The Prince นะครับ แนวคิดร่วมกันของงานของมาเคียเวลลีนะครับ เป้าหมายสูงสุดก็คือการทำยังไงเนี่ยที่จะรักษารัฐให้อยู่รอดนะครับ มาเคียเวลลีเนี่ยเป็นนักปรัชญาการเมืองคนแรกที่หลุดพ้นจากจารีตความคิดทางการเมืองของตะวันตกโบราณนะครับ ทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์ของ แนวคิดของนิโคโล มาเคียเวลลีกับแนวคิดของโทมัสฮอบส์และก็จอห์นล็อกนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยทั้งมาเคียเวลลีโทมัสฮอบส์และก็จอห์นล็อกเนี่ยเป็นแนวคิดที่ตรงข้ามกับอริสโตเติลนะครับ ซึ่งแนวคิดที่เป็นจารีตของปรัชญาการเมืองเนี่ยก็คือการนิยามสิ่งต่างๆเนี่ยผ่านเป้าหมายแล้วก็ชะตากรรมที่สิ่งนั้นๆเนี่ยควรจะเป็นไปนะครับโทมัสฮอบส์เนี่ยประกาศตัวเองเลยว่าเป็นแนวคิดที่ตรงข้ามกับแนวคิดจารีต แต่ก็ยังสืบทอดแนวคิดต่างๆแนวคิดดังกล่าวนะครับโดยใช้ภาษากลบเกลื่อนนะครับนิโคโลมาเคียเวลลีเนี่ยประกาศตัวเองว่าเป็นแนวคิดที่ตรงข้ามกับแนวคิดจารีตชัดกว่าโทมัสฮอบส์นะครับโดยสนใจเป้าหมายสูงสุดก็คือการรักษารัฐให้อยู่รอดครับ ก็เป็นอันจบเรื่องที่ หกจุดสองจุดหนึ่ง ก็คือเป็นการแบ่งรูปแบบรัฐต่างๆนะครับตามแนวคิดของนิโคโลมาเคียเวลลีนะครับก็ลองอ่านในเอกสารการสอนเพิ่มเติมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ